สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง New Ultra นะครับผมวันนี้เป็นมินิรีวิวนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวขนมนะครับ ของ Big One นะฮะ Ultraman Trigger นะครับผมซึ่งเขาจะแถม การ์ดมาให้นะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างหลังนี้เนาะ วันนี้ผมซื้อมาสี่ซองก่อนนะครับ ซื้อมาลองดูก่อนเนาะ นี่ครับผมแพ็กเกจของขนมนะฮะ สวยนะครับเนี่ย อืม นี่ตัวการ์ดนะครับซึ่งเราผมก็สีอันนี้ผมอยากรู้ว่าจะได้อันนี้หรือเปล่านะครับ สีทองนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามา แกะกันเลยแล้วกันนะครับผม อืม อ่าเดี๋ยวโอเคครับเรามาแกะเลยนะว่าดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ แกะสดๆเลยฮะ แกะยากนิดนึงไม่มีกรรไกรฮะ ได้ครับผม อ่านี่ครับตัวด้านหลังขนมนะฮะ ที่จะบอกว่าลุ้นการ์ดพิเศษในซองนะครับ ก็สามารถเอามาเล่นแบบวัดค่าพลังกันได้เนาะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสามแบบนะครับให้สะสมนะ อ่าเดี๋ยวผมขอแกะที่เหลืออีก นี่นะครับ ขอแกะเลยกันเนาะ รู้สึกว่าซองหนึ่งจะให้มาสองซองหนึ่งจะให้มาสองสองชุดสองใบนะฮะ ซื้ออันนี้หาซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมนี่ผมเพิ่งไปซื้อมาเนาะ นี่ครับขอวางขนมตรงนี้ก่อน ถ้ามีกรรไกรจะเร็วกว่านี้อีกนะครับ โอ้ โอเคครับผมแล้ว การที่ผมได้มาก็น่าจะประมาณแปดใบนะฮะ อ่าใช่ครับผมแปดใบหรือใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ อ่าน่าจะแปดใบพอดีแหละครับ อ่าแปดใบเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรเนาะ ว่าจะได้อุลตร้าแมนแบบไหนแต่เหมือนจะเห็นนิดนึงนะฮะ หรือเปล่าเอ่ย เรามาดูตัวขนมกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า หน้าตาเป็นไงเนาะ อืมเป็นขนมแบบเป็นแบบนี้นะครับ รูปดาวเนาะ ลองชิมนะฮะ ก็ขนม ข้าวโพดรสนมนะครับ กินมันเพลินได้ผม อืมตรงนี้กันนะ ครับยัดนะ อืมโอเคครับมา มาเริ่มดูเทียบ เอาซองไหนดีก่อนนี้เนาะ โอ้โหน่าน่าที่จะแกะออกให้หมดเลยเนี่ย เอาซองนี้ก่อนแล้วนะครับ ทีละใบเนาะ มาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรเนาะ นี่ติด อ๋อ แกะนี่ก่อนนะ โอ้ ไว้นี่ก่อนนะครับผม เริ่มจากด้านหลังมาครับ มาลุ้นกันเลย ใบที่หนึ่งครับผมมาดูว่าจะเป็นใบอะไรนะ หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้อุลตร้าแมนเซตเดลต้าไรส์คลอนะครับผม อืม วิววิวบัฟนะฮะ เอส เอส ระดับความแรงก็ เอส เอส นะฮะแต่ผมเป็นสีเงินผมว่า <coughs> โทษนะพี่เจ็บคอนิดหน่อยฮะ อืมตัวการ์ดนี่ก็ถือว่าสวยนะครับแบบโอ้โหพรีเมียมมากเลยนะฮะ เหมือนจะนูนเหมือนเหมือนเหมือนมันรู้สึกความรู้สึกเหมือนจะนูนๆนะแต่ก็ไม่ได้นูนนะครับ มันก็เรียบนะเหมือนเป็นภาพอันนี้มากกว่าครับผม อืมนี่ขนาดยังไม่ใช่สีทองนะครับเนี่ย ข้างหลังก็ เรียบสวยนะครับแต่ว่าก็เหมาะกับการสะสมนะ ใครชอบนี่ก็เหมาะเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูใบต่อไปเลยเนาะ เอาไว้นี่นะครับ อ่า ใบต่อไปครับผม จะเป็นใครเอ่ยเนื้อร่างไหนเอ่ย ผมไม่ได้ถ้ามีตัวร้ายก็น่าจะดีนะครับแต่ไม่แน่ใจจะมีเปล่าเนาะ ฟึบอ่าสีเงินด้วยนะครับ อืม นะครับดูว่าเขาจะเป็นใครกันครับใบนี้นะ หนึ่งสอง โอ้อุลตร้าแมนเซตเดลต้าไรส์คลออีกแล้วผมอันนี้เป็นตอนถือเบเรียลร็อกนะฮะ <coughs> ก็ถือว่า อืม ระดับ เอส เอส นะฮะมัน rare หรือเปล่าเอ่ยมันก็ไม่ได้มีบอกนะครับเนี่ย อ๋อการ์ดพิเศษสีเงินโอ้ มันเป็นการ์ดแบบพิเศษสีเงินนั่นเองนะครับเนี่ยดูจากที่เขาเขียนไว้ข้างล่างเนาะ ทั้งหมดสิบแบบนะครับแล้วก็การ์ดพิเศษสีทองหนึ่งแบบโห หายากนะครับเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่ได้โชคดีก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะฮะอืมผมน่าจะได้แบบสีเงินถือว่าน่าก็น่าจะโชคดีระดับหนึ่งนะครับ สีทองนี่น่าจะ super rare จริงๆฮะ โอเคเดี๋ยวลองตรงนี้กันนะครับ ต่อไป คนไปหมดเลยแม่ผมก็อืม เอานี้แล้วกันครับไหนก็หลุดมาแล้ว การยับมากเลยครับผม เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่าสีเงินเหมือนกัน อืมนั่นอันนี้ก็สีโอ้สีเงินเหมือนกันครับ มาดูเลยครับผมหนึ่งสอง โอ้อุลตร้าแมนเซตแกมมาฟิวเจอร์ครับแหม medal ของเขาก็อยู่นี่ด้วยนะฮะ อืมสวยเลยนะเนี่ย ครับแหมชักอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรแรงๆกับเขาไหมแต่ trigger ยังไม่มาเลยครับเนี่ย อุ้ย โอ้เห็นกันแล้วไม่เป็นไรมา อุลตร้าแมนเซต original นะครับผมแหม พอรู้ว่าเราชอบเซตนี้ก็มาเลยนะ ชอบใบนี้นะครับพิเศษเลยแม่ อยากให้มีสีทอง <laughs> โอเคครับผม <coughs> ต่อไปก็เอาอย่างนี้นะครับ ใกล้ถึงสิบสองใบสุดท้ายแล้วครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับ หรือเปล่าเอ่ย เออเนาะ มาครับผม สีเงินเหมือนเดิมอืมมาดูเลยครับ โอ้โหซ้ำนะครับเนี่ย อ่าเราได้ซ้ำมาใบหนึ่งนะครับผม ต่อไปครับ ทิกเกอร์จะไม่มามั้งเลยเหรอ ถือว่าก็สีทองนี่ก็ออกยากน่าดูเลยนะครับเนี่ย มาครับผม หนึ่งสอง โอ้ ตามมาติดๆเลยครับผม กับร่างเบต้าสแมชนะฮะ โอ้ เซตนี้รู้สึกว่าน่าจะขาดอีกแค่ร่างเดียวมั้งครับเนี่ย นะ โอ้ เซตนี้ขาดเอ่ออัลฟาเอทนะฮะเนี่ยก็เลยจะครบพอดีเลยใช่ไหม หลักทุกร่างของเขานะครับ แต่ได้สีเงินนี่ก็ โอเคครับ ไม่ได้แย่ ผม อันนี้แล้วกัน สองอันสุดท้ายครับผม แต่ผมอยากได้ทิกเกอร์มันมันจะไม่ออกเลยเนี่ย โอ้โห ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ครับผมครับอันนี้หาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมซองละ บอกราคาก่อนเนาะ ซองละสิบสองบาทนะครับ ไปหาซื้อกันได้เนาะ สำหรับแฟนๆก็เป็นทริกเกอร์นะครับ เฮ้ย ไม่ได้เฮ้ยเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยด้วยความตกใจว่าเอ๊ะเราจะได้ไหม เอาอันนี้แล้วกันนะครับ โอ้หน้าหน้าอย่างนี้ก็ หันสักนิดนึง <laughs> โอเคครับมา ใจจริงไม่คลิปสิบนาทีเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรดูเร็วๆกันไป นะครับผม โอ้ ฟึบ อืมทริกเกอร์ไหมครับมาดูกันเนาะรู้สีเงินอยู่แล้วครับ <laughs> แต่รู้ว่าจะเป็นใครแค่เองนะฮะมาครับ โอ้อุ้ย โอ้ระดับ S Trigger Dark นะครับ อืม แต่ถ้า Trigger Dark แบบนี้แสดงว่ามีรูปแบบอื่นแน่นอนนะครับอือ ในที่สุดจากซีรีส์เขาก็มาสักทีนะฮะปล่อยให้รุ่นพี่อย่างเซตมาก่อนนะครับแหมมาซะเยอะเลย นะครับ โอเค ใบสุดท้ายครับผมมาดูกันว่าจะได้สีอะไรเนาะ จะเป็นใบที่ผมเอ๊ะเมื่อกี้หรือเปล่า ผมเอ๊ะอาจจะแบบเอ๊ะมีอะไรหรือไม่แต่อาจจะไม่มีก็ได้ฮะ <laughs> นะครับ ใบสุดท้ายครับผม อุ้ย โอ้สีทองครับ โอ้โห โอ้ยออกยากหรือมันออกง่ายกันแน่ครับเนี่ย การ์ดสีทองครับมาดูเลยนะฮะ โอ้โห อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผมเป็น เอส เอ การ์ด เอส อาร์ นะครับรูปแบบ การ์ดพิเศษสีทองนะครับโอ้โห ซื้อสีทองไม่คิดว่าจะได้นะครับเนี่ย โอ้ยถือว่าถือว่าก็โอเคครับผมแต่ ถือว่าก็โอเคนะครับผมก็ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุปการ์ดกันก่อนแล้วกันเนาะ ฟึบ นี่ครับผม สรุปการ์ดจากแปดใบทั้งหมดที่เปิดมานะครับ จะได้ซ้ำแค่ สองใบนี้เนาะแต่เหลือก็ถือว่าคุ้มเลยครับผมว่า S S S R ออกก็ถือว่าโอ้โหผมก็ดวงดีนะฮะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ขิงนะฮะ <laughs> โอเคครับผม ก็ มาดูการ์ดแต่ละใบกันนิดนึงนะครับ สีทองจะวิบวับสุดเลยนะเนี่ย วิบวับวิบวับ อืม สวยจริงๆครับ อยากรู้ว่าจะมีแบบอื่นไหมหรือถ้าถ้าเป็นอันนี้เดียวก็ก็ไม่ติดนะฮะ แต่ Trigger Dark แต่จาก Trigger Dark ที่ดูจากข้างซองนี้ก็ แสดงว่ามีแบบอื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวค่อยไปหามาใหม่ฮะ แต่เซตนี้ก็แหมมานะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะฮะ <laughs> แต่เขาก็มาคู่เลยครับ แหมครบเลยนะฮะ ร่าง ความมืดของเขาของ Trigger นะครับ แล้วก็ร่างสามารถของครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ว่าการสุการเปิดหาการ์ดสีทองนะครับ ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะฮะ ถ้าใครเจอแบบไหนก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าได้สีไหนกันบ้างเนาะ ได้การ์ดระดับไหนกันบ้างครับ แต่ ก็เหมือนเดิมครับไปหาซื้อกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซองละสิบสองบาทนะครับ ตอนนี้ก็มีขายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วนะฮะ หาซื้อกันได้ครับผม เดี๋ยวผมคงมีไปหาอีกแล้วครับ เห็นการรับแบบนี้มือสีทองออกแล้วแล้วก็ <laughs> แต่ผมมองว่าซองนึงก็ถือว่าคุ้มครับได้สองใบมันไม่ได้ได้ซื้ออันนี้อันหนึ่งได้สองใบนะครับถือว่าคุ้มเลยนะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าใบเดียวฮะอืม โอเคครับ ส่วนเมดัลล่างของเซตเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ชมกันเร็วๆนี้นะฮะ แน่นอนครับผม เพราะว่าเดี๋ยวว่าเป็นการรีวิวต้อนรับอุลตร้าแมนเซตที่จะมาใน episode Z ของ Trigger นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย